สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชาวราศีธนู หรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีธนู ในช่วงปี 2566 นะคะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีธนูนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายนนะคะ ถึง 21 ธันวาคมค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @Tarot by Luktan เลยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ปีนี้นะคะเป็นปีที่ดีสำหรับชาวราศีธนู ขอให้มีความสุขความสมหวังนะคะ เรื่องดีๆเข้ามาหานะคะ แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ มีความสุขสมบูรณ์นะคะ สุขภาพแข็งแรง คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาในทิศทางที่ดีนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู energy กันค่ะว่าปีหน้านะคะ โดยรวมเนาะชาวราศี ธนูจะเป็นยังไงกันบ้าง Three of Swords Nine of Swords Queen of Wands Eight of Pentacles Ten of Wands นะคะ ลุ้นๆโอ้ Seven of Swords The Moon โอเค Ace of Cups สุดท้าย Eight of Cups Eight of Swords นะคะใบสุดท้ายค่ะ Seven of Pentacles โอเค Energy โดยรวมสำหรับปีหน้า ขออนุญาตอ่านตามหน้าไพ่นะ ไพ่ออกมาค่อนข้างแรงเหมือนกัน อันนี้นะอาจจะเป็นปีที่เราอาจจะเหนื่อยอาจจะหนักมากๆเลยค่ะสำหรับชาวราศีธนูเนาะ ถ้าดู energy โดยรวมเนาะ อาจจะมีภาวะที่เราอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลค่อนข้างสูงค่ะ ในช่วงของปีหน้าเนี่ยตันมองว่าไพ่ตรงกลางที่ขึ้นมาเป็น Three of Swords เนี่ยบ่งบอกถึงภาวะอกหักเสียใจ ในมุมของ การงานเนาะเราอาจจะทุกอย่างไม่ได้ดั่งใจเราต้องระวังในเรื่องของคนที่อาจจะขโมยผลงาน หรือว่าการงานที่มันเหมือนกับโดนใส่ร้ายโดนป้ายสีโดนที่แบบเหมือนอิจฉาริษยาต่างๆเนาะตัวของ Nine of Swords ขึ้นมาค่ะ มันเป็นความแบบเครียดวิตกกังวลที่เราจะต้องเจอนะคะ ถ้ามุมของตาลเนี่ยตาลมองว่าสิ่งที่ดีก็คือคุณเป็นคนที่มีความเก่ง มีความสามารถ มีความรู้นะคะ แล้วก็คนเป็นคนที่สู้ไม่ถอยนะคะ Eight of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย จริงๆ เรื่องงานของคุณเนี่ย คุณมีความ เรียกว่า ความชำนาญในเนื้องานของคุณอยู่แล้ว แต่สิ่งสำคัญนะคะ คือคุณเองอาจจะเจอกับภาวะคนแวดล้อมที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ แต่ตัวคุณจะไฟจะสู้นะคะ แล้วก็ทำงานหนักมากๆสำหรับปีหน้านะคะ มีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีโอกาสที่ถ้าหางานใหม่เนี่ยก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าใบสุดท้ายเป็น Seven of Pentacles ค่ะ ตามมองว่าสิ่งที่คุณทำอะค่ะ ถึงวันนี้มันอยู่ใน energy ที่เรารู้สึกว่าความกดดันมันอยู่รอบตัว แต่ว่าสิ่งที่ดีก็คือมันเป็นเรื่องที่สั่งสมอะค่ะ คุณจะแปลเรื่องของ สิ่งที่เราเจอสิ่งที่เป็น negative ที่เข้ามาเนี่ย มันเหมือนเอามาเป็นบทเรียนทำให้เราต่อสู้นะคะ อุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่ให้แนะนำเนาะคือให้คุณอะแปลจากเรื่องนี้ให้มาเป็นความชำนาญของตัวเอง ไฟสู้ให้เต็มที่นะคะ โอกาสใหม่ๆ หรือว่ามันทำให้เก่งขึ้นนะคะ แต่รู้สึกว่ามันเป็นลักษณะนั้น ในมุมของความรักก็อาจจะต้องระวัง เรื่องของมือที่3นะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของรักสามเศร้าเรา3คน หรือภาวะที่มีการโกหกหลอกลวงกันนะคะ แต่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองเช็ค energy ในเรื่องของ แต่ละ part กันอีกโดยละเอียดกันอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าปีนี้อาจจะเป็นปีที่เหนื่อยมากสำหรับชาวราศีธนูเนาะ จริงๆอยากให้ทุกคนได้ไพ่ที่ดีเนาะแต่ขออนุญาตอ่านตามหน้าไพ่นะคะ เพื่อความถูกต้องนะคะ เรื่องของการงานนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะเรื่องการงานของคนที่ทำงานประจำเนาะเป็นยังไงบ้าง Nine of Cups Justice Three of Swords Ten of Cups Ace of Wands King of Swords นะคะ Queen of Swords นะ ในเรื่องของการงานเนี่ยตาลมองว่าในมุมของตาลเนี่ยงานของคุณนะคุณทำได้ดีในระดับหนึ่งแต่ว่าอาจจะต้องระวังเรื่องของคำติฉินนินทา หรือว่าคำพูดที่บาดใจกันนะคะตาลมองว่าคุณได้รับความยุติธรรมเรื่องของการงาน การงานคุณไฟท์คุณสู้นะคะ คุณมีความสุขในงานพอสมควรนะคะ แต่ว่าประเด็นคือถ้าคุณนะคะ การงานของคุณที่คุณมีความโดดเด่นเนี่ยมันอาจจะทำให้ไปบาดใจคนอื่น หรือว่าเป็นลักษณะของการโดนคนอื่นเนี่ยเหมือนพูดจาที่เสียดแทงใจกันหรือคอมเมนต์ต่างๆที่มาให้มาเป็นในแนว negative เนาะตัวของTen of Cups แล้วก็ Ace of Wands ขึ้นมาแต่มองว่าถ้าคุณจะหางานใหม่ปีหน้าก็มีโอกาสนะคะ มันมีโอกาสที่จะได้งานที่แบบว่าโตขึ้นนะคะ มีตำแหน่งมีหน้าที่ที่สูงขึ้นได้ Queen of Swords ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าเราจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างได้ด้วยความสามารถของเรานะคะ Queen of Swords เนี่ยในมุมที่ดีนะคะ ก็คือเรื่องของการงานการตัดสินใจต่างๆเนี่ยของคุณปีหน้าจะดีมาก แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คืออาการเหวี่ยงวีน หรือว่าอาการที่เราเครียดวิตกกังวลค่อนข้างสูงนะคะคำพูดของเราอาจจะไปบาดใจคนอื่น หรือคำพูดของคนอื่นก็อาจจะมาบาดใจเราได้นะคะทำงานกับครอบครัวก็มีโอกาสดีค่ะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องของคำพูดที่แบบอาจจะไปส่งให้กับว่าทำร้ายคนอื่นได้โดยที่ไม่รู้ตัว หรือคำพูดของคนอื่นก็อาจจะมาทำร้ายเราได้นะคะ ถัดไปนะคะเรื่องของการงานเนาะก็แนะนำอะไรให้กับคนที่ทำงานประจำคะ The Chariot ขอให้สู้ค่ะ ความสำเร็จไม่ไกลเนาะแต่คิดว่า Chariot เนี่ยจริงๆเป็นไพ่ที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วค่ะ แต่มันมาจากการประคับประคองนะคะ ขอให้คุณโฟกัสที่งาน รู้จักปรับเปลี่ยนเรื่องของการ present เนาะการที่แบบเหมือน วางแผนนะคะ การที่แบบโชว์ผลงานหรือว่าการพูดนะคะ พยายามแบบ present ผลงานของตัวเองให้มากขึ้นนะคะ คุณมีภาวะในการเป็นผู้ใหญ่ผู้นำนะคะ แล้วก็ มีการพัฒนาตัวในทิศทางที่ดี สิ่งที่ไพ่แนะนำเนาะคือ ให้โฟกัสไปที่เป้าหมายของเราค่ะ ความสำเร็จไม่ได้ยากนักนะคะ แล้วก็ต้องรู้จักการ present ตัวเองด้วย โชว์ภาวะในการเป็นผู้นำ แล้วก็ Nine of Pentacles เนี่ย นอกจากในเรื่องของ ภาวะในเรื่องของงานแล้วอะค่ะ คุณเองอาจจะต้องกลับมาดูแลตัวเอง แล้วก็เหมือนพัฒนาบุคลิกภาพไปด้วยในตัวนะคะ มีโอกาสที่จะ present งานได้ดีขึ้น แล้วก็พัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ดีได้ แต่ว่าคำพูดของคนอื่นนะคะ ไม่อาจจะทำร้ายเราได้นะ ถ้าเราไม่ได้เก็บมาใส่ใจ แต่รู้สึกว่างานแล้วอะตัวเนื้องานจะคุ้มครองคุณ แล้วคุณก็อาจจะพัฒนาศักยภาพของคุณให้มากกว่าเดิมนะคะ ถัดไปค่ะ คนที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ Four of Cups ค่ะ Nine of Wands The Empress Hangman Queen of Wands และสุดท้าย The Sun โอ้ ถือว่างานปีหน้าของคนที่ทำงาน เป็นเจ้าของกิจการหรือเป็น ฟรีแลนซ์ต่างๆเนาะก็ถือว่าโดดเด่น ปีหน้าถึงขั้นโดดเด่นเลย เพราะว่า The Sun ขึ้นมาเนี่ยน่าจะมีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะ มีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นได้ แต่ Four of Cups ขึ้นมาค่ะ ปีหน้าเราอาจจะต้องเลือกงานที่เข้ามา บางคน งานที่เวลาเราอะค่ะ มันมีสิ่งเป็นสิ่งที่มีจำกัดเนาะ เราเองอาจจะต้องรู้จักเลือกที่จะปฏิเสธ งานบางงาน มีคนมา offer เราไม่ใช่ว่ารับทุกงานมาแล้วก็มาทำร้ายตัวเองทีหลังนะคะ ตัวของ Hangman ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกว่าเราอาจจะต้องถึงเวลาแห่งการคิดวิเคราะห์แยกแยะเนาะ ลองปรับมุมมอง ปรับ mindset หรือปรับวิธีการสื่อสาร วิธีการทำงานของคุณนะคะ มันก็จะดีขึ้นได้ Nine of Wands ขึ้นมานะคะ แล้วก็ Queen of Wands ขึ้นมาบ่งบอกถึงภาวะที่ทำงานตาม passion คุณจะมี passion คุณจะลุย คุณจะสู้ คุณจะมีแผนการ และ The Empress ขึ้นมากับ The Sun เนี่ยตาลมองว่าความปังกำลังเข้านะสำหรับปีหน้านะคะ แต่คุณต้องเลือกที่จะปฏิเสธ แล้ววิธีการปฏิเสธของคุณก็ขอให้นุ่มนวลเนาะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นจะเข้าใจคุณผิดได้นะคะ ถามว่างานปังไหมไม่มีความปัง แต่เราต้องเลือกค่ะ เราไม่สามารถรับงานทุกอย่างเข้ามาทำพร้อมกันได้ ขอให้เลือกในทางที่ดูที่ดี แล้วก็เหมือนแบบสร้าง Impact ให้เรากับเราในอนาคตได้อย่างระยะยาวเนาะ งานบางงานนะคะ มันอาจจะไม่ใช่แค่ว่าเงินเท่าไหร่เนาะ แต่บางครั้งงานบางงานเนี่ยมันสร้างชื่อเสียงให้กับเรา แต่มองว่าปีหน้าคุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้น ฉะนั้นอาจจะต้องคัดงานนิดนึงเนาะว่างานแบบไหนเนี่ยมันอาจจะแบบเราจะรับเข้ามานะคะ ในเรื่องของการเงินปีหน้าเป็นอย่างไรบ้าง Three of ขึ้นมาซ้ำอกหักเรื่องเงินเงินได้ไม่เท่าที่คิดนะคะ Queen of Cup Queen of Cup เนี่ยจริงๆ ถ้าถามว่ามีเงินไหม มันก็มีนะ แต่เราเอาเงินไปใช้ช่วยคนอื่นหรือเปล่า หรือว่า สาย support คนต่อราคาแล้วก็หยวนหยวน <laughs> คนต่อราคาแล้วก็จะมีความหยวนหยวนไปเนาะถามว่าแบบ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นสายที่แบบต้อง support คนอื่น เงินตันว่าเงินเข้าเนี่ยอาจจะได้ไม่เท่าที่เราคิด อาจจะมีการต่อรองเรื่องราคา แต่ถามว่า Ace of Wands เนี่ยถามว่ามีงานมาจากความสามารถความยุติธรรมของเราอะค่ะ สิ่งที่สำคัญเนาะคือให้ความยุติธรรมกับตัวเอง สิ่งที่เราเวลาเราเรียกราคาคนอื่น หรือว่าเงินที่เราได้อะค่ะ ต้องนึกถึงว่าความดีที่สั่งสม แล้วก็ The High Priestess สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนาะเงินเข้า อ๋อ Ten of Swords อาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของสุขภาพ หรือว่าค่าใช้จ่ายของที่บ้าน บางคนอาจจะทำบ้านทำให้เงินอ่ะ มันไม่ flow เท่าที่เราให้เราตั้งใจเนาะNine of Cups แต่คนที่บ้านก็ช่วยอยู่นะที่ตามมาว่าในเรื่องของการเงินอะเงินเข้าอะค่ะ มันอาจจะเหมือนกับเข้าแล้วมันเหมือนดูหายไป เงินเข้าแล้วดูหายไป เงินเข้าแล้วแบบ เอ๊ะทำไมมันไหลออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่ามันอาจจะเป็นการสั่งสมเพื่ออนาคตของเราก็ได้นะคะ แนะนำอะไรให้กับคนราศีธนูเรื่องของการเงินดี แนะนำอะไรดี Five of Swords ถ้าถามตาลตาลมองว่าคุณเองอาจจะต้องรู้จักการปฏิเสธบ้างนะคะ Five of Swords เนี่ยมันเหมือนกับ no สน no care บ้างอะไรอย่างเงี้ยเราเดินออกเดินจากบ้างอะค่ะ บางครั้งการใช้เงินไปกับ หลาย ๆ ด้านนะคะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องเลือกนะคะ ว่าจะใช้อันไหนอะไรยังไงบ้าง บางครั้งสิ่งสำคัญนะคะ คุณเองอะมีภาวะที่จะเป็นผู้นำหรือว่าเป็นคนที่แบบ support คนอื่น เราอาจเองอาจจะเจอภาวะที่คนอื่นจะมางอนมาแบบทะเลาะด้วยในการที่แบบใช้เงินเนาะอาจจะเป็นเงินของคนที่บ้านอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ การ support เขาอะค่ะมันได้แต่ว่าเอ็นดูเขาอย่าให้เอ็นเราขาดไม่อย่างนั้นน่ะถ้าถามว่าเราให้ด้วยความรักเราก็ทำงานเหนื่อยแต่ว่าอย่าลืมที่จะเปย์ตัวเองก่อนนะ Ten of Cups เงินหลักๆตันคิดว่าใช้กับคนที่บ้านหรือคนในครอบครัวค่ะ สิ่งที่ไพ่แนะนำคือให้รู้จักปฏิเสธ ทุกอย่างมันไม่ต้อง say yes กับเขาหมดทุกอย่างก็ได้นะคะ คุณทำงานมาเหนื่อย คุณมองไประยะไกล วางแผนให้ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ใช้ชีวิตครอบครัวเนี่ยตันคิดว่ามันมีความสุขได้โดยที่ไม่จำเป็นที่ต้องเอออห่อหมกไปทุกอย่างนะ โอเค ถัดไปในเรื่องของความรักค่ะ คนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอ้ Two of Cups มีเกณฑ์เจอคู่เนาะ โอ้ Ten of Cups Tower เอ๊ยยังไง Hangman Ace of Cups The Wheel โอ้ ปีหน้า Energy มีคู่เข้ามานะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะพังด้วยนะคะ ถ้าขออนุญาตอ่านตามหน้าไพ่เนาะ Two of Cups เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเป็นเนื้อคู่ เป็นคนที่เข้ามาแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดี แต่ว่าไพ่อะมันขึ้น Tower มาด้วย แปลว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์พังกับความรักได้เหมือนกันสำหรับคนโสดนะ ในกรณีนี้มันเป็นการอ่านโดยที่เป็น general reading เนาะ มันก็อาจจะเป็น energy โดยรวมของภาพรวมของปีหน้า แต่ว่าปีหน้ามีโอกาสเจอคู่ได้ แต่ว่าก็มีความพังอยู่ แต่สิ่งสำคัญนะคะ บางทีมันอาจจะพังจากอารมณ์ หรือว่าลักษณะของการที่สะสมปัญหามาเรื่อยๆ พอถึงวันนึงเนี่ยเจอเรื่องนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็ฟาดมันก็เหนื่อยไปหมดแล้วอะค่ะ โอกาสในการเริ่มต้นใหม่แล้วพัฒนามันมี แต่มันมาจากการที่เราอะค่ะ กลับมาคิดวิเคราะห์แยกแยะ จริงๆ มีโอกาสมีคู่ได้ มีโอกาสพังได้ แต่ถ้าเรารู้ล่วงหน้าว่าปัญหาเนี้ยที่สะสมมันจะทำให้เราพัง เราแค่ลุกปรับมุมมองปรับ mindset นะคะ แล้วก็ลุกขึ้นไปแก้ไขปัญหา ทุกอย่างจะมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่และพัฒนาไปในทางที่ดีได้ จริงๆ คนรักของปีนี้มีโอกาสพัฒนาเป็นคนที่เป็นคู่แต่งงานได้ด้วยซ้ำไปเนาะ โอเค แนะนำอะไรให้คนที่เป็นคนโสดคะ King of Pentacles Prince of Cups Eight of Cups เนาะ แต่มองว่าคนที่เข้ามาเป็นคู่ของชาวราศีธนูเนาะ ปีนี้มีโอกาสเป็นคนราศีเมษ คนธาตุน้ำ กรกฎ มีนพิจิก ธาตุไฟก็เป็น เมษ แล้วก็ธนูเนาะ เมษธนูค่อนข้างโดดเด่นนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีฐานะดี แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักครอบครัวมากๆ เขาเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่อยู่ห่างไกลกัน หรือเป็นลักษณะที่ มาจากที่ห่างไกล หรือว่าเราอยู่เหนือเขาอยู่ใต้ หรือว่าเป็นคนมาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสนะ ความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่เป็น คนโสดเนาะ แนะนำอะไรให้ดี แนะนำอะไรให้คนโสดดีคะ Nine of Pentacles Page of Swords เนาะ Five of Cups Five of Wands The Magician เนาะ ตามที่เรามองว่าส่วนของ เรื่องของ ความรักอะค่ะ ถ้าไพ่จะแนะนำหนึ่งก็คือเห็นคุณค่าของกันและกัน แล้วก็เติมคุณค่ากับตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองก่อนเนาะ อันที่สองเนี่ย Page of Swords ความรักความสัมพันธ์ที่คนโสดปีนี้จะเจอเนี่ย มันอาจจะมีภาวะเป็นเด็กน้อย หรือว่าคุยกันแบบงองแงงงองแงดูเป็นเด็กนะคะ energy ของความเป็นเด็กเนี่ยทะเลาะกันได้ง่าย แล้วก็มีความดราม่า มีความเสียใจนะคะ Five of Cups บ่งบอกถึงภาวะที่เขาอาจจะไม่ได้ดี 100% เราอาจจะไม่ได้ 100% มันจริงๆแล้วว่าพี่ตามองว่ามันไม่มีใครแบบ perfect สัก 100% หรอก พี่มองว่าตัวของ Five of Cups ขึ้นมาเนี่ย เราอาจจะเจอภาวะที่เขาอาจจะทำอะไรให้เราเสียใจ สิ่งสำคัญนะคะ เราต้องมองว่าความดีของเขามีอยู่ไหมเนาะแล้วก็Five of Wands อย่าหาเรื่องทะเลาะพี่ตามมองว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆน่ะก็เอากลับมาแบบมาทะเลาะเบาะแว้งกันได้ ฉะนั้นนะคะสำหรับคนที่เป็นคนโสดเนาะพยายามปรับตรงนี้ แล้วก็Magician เนี่ยสำคัญคือคำพูดสำคัญคือการเข้าใจในบริบทในเรื่องของความรู้สึกของกันและกันนะคะ ก็อย่างงอแงงอแงมากเกินไปเท่านั้นเองนะ สื่อสารให้ถูกต้องค่ะ เราอยากได้อะไรเราบอกตรงนั้น เรางอนเราก็บอกว่าเรางอน <laughs> น้อยใจก็บอกน้อยใจนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็คนไม่เข้าใจกันบางทีแบบอารมณ์เสียแล้วก็เดินออกไปเลยก็ได้นะ Tower มันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ ถัดไปเรื่องของ คนที่ มีคู่นะคะปีหน้าเป็นอย่างไรบ้าง ชาวราศีธนู Queen of Swords Five of Cups Four of Cups ขอโทษค่ะ Two of Wands โอ้ Ten of Swords Seven of Wands Two of Pentacles ไอ้ยะ มีภาวะสุ่มเสี่ยงนะเนี่ยสำหรับคนที่เป็นคนที่มีคู่นะคะสำหรับปีหน้าเนี่ย ตัวของ Queen of Swords อะบ่งบอกถึงภาวะที่เราเองอาจจะซีเรียสกันในเรื่องความรักมากขึ้นนะคะ รักเนี่ยมันมีภาวะที่บางคู่อาจจะจบกัน บางคู่อาจจะเจอปัญหาเรื่องของมือที่ 3 เข้ามา มีคนที่เข้ามาวุ่นวายเนาะแล้วก็มีภาวะที่อาจจะมี choice เข้ามาก็ได้ มันอาจจะเป็นได้ทั้งเราและเขานะคะ แต่คนที่ไม่ใช่ก็จะออกไปจากชีวิตเรานะคะ แต่ตันคิดว่า energy ของความรักเนี่ยมันเหมือนเราอาจจะคาดหวังกับความรักค่อนข้างสูง แล้วมันไม่ได้ดังใจนะคะ ปีหน้าเนี่ยหนึ่งก็คืออาจจะมีคนเข้ามาในตัวของเราก็ได้หรือเขาก็ได้นะ แต่ว่ามีลักษณะของคู่แข่งมี choice เข้ามาแน่ๆ แล้วก็เป็นลักษณะของการที่ มันทำให้เรารู้สึกวุ่นวายใจนะคะ ตัวของ The Empress เป็นใบสรุปเนี่ย เราจะเป็นคนที่เลือกนะคะว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะ ถามว่า energy ของความรัก จะไปต่อดีๆ ได้ไหม The Star นะคะ ต้องปรับต้องจูนต้องเห็นความหวังครั้งใหม่พี่ตาคิดว่าแบบปีหน้าเนี่ย Seven of Swords ขึ้นมาหนึ่งคืออาจจะมีคนออกชอบเราสองคืออาจจะมีคนที่พยายามเข้ามาเป็นมือที่สามเนาะเข้ามาซ้ำซ้ำมากๆSix of Swords แต่มันบอกว่า ทุกปัญหาแก้ไขด้วยกาลเวลานะคะ มันจะแบบต้องใช้เวลาในการแก้ไข Queen of Swords เนี่ยขึ้นมา King of Swords ขึ้นมาค่ะ เราเองจะต้องเป็นคนที่มีความชัดเจนเนาะปีหน้าเนี่ย ไพ่แรงมากเลยอะในเรื่องของมือที่สามฉะนั้นอะ ระวังไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็พยายามสุดท้ายแล้วตาลเชื่อว่า คนเราอะค่ะ คือถ้าเรา รักใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ สิ่งสำคัญคือเป้าหมายของเราคืออะไรมากกว่า ถ้าเป้าหมายของเราคือครอบครัวเนาะ ก็ลองปรับลองจูนเข้าหากัน แนะนำอะไรให้คนที่เป็น ราศีธนูและมีคู่ค่ะ Queen of Pentacles The Lover Three of Pentacles 1คือเห็นคุณค่าของตัวเอง 2คือมอบความรัก 3คือ present เรื่องความรัก คือบอกกล่าวหรือว่าทำให้ความสัมพันธ์นะคะ มันเหมือนบอกกันบอกรักกันมากๆนะคะ Justice ให้ความยุติธรรมกับเขา ให้ความยุติธรรมกับตัวเองเนาะ Tower ขึ้นมาเนี่ย ระวังเรื่องอาการปี๊ด อาการเหวี่ยง อาการวีน โอ้โห ใส่แล้วก็ถึงเวลาก็แบบว่า เอ้ย ฉันจะไปเลย อันเนี้ยต้องระวังมากเป็นพิเศษเนาะ คือเรารักเขาอะค่ะ เราต้องให้โอกาสเขา แล้วก็ให้โอกาสตัวเอง สิ่งสำคัญเนาะ ตาลคิดว่าอยากให้ใจเย็นๆนะคะ ทำตัวให้มีคุณค่า กลับมา self-care ดูแลตัวเอง แสดงออกเรื่องความรัก present เรื่องความรัก โพสต์นู่น โพสต์นี่ อะไรกุกกิกน่ารัก มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันปรับจูนเข้าหากันได้ แต่ว่าต้องระวังเรื่องอารมณ์เป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะพังได้ง่ายๆเหมือนกันนะคะสำหรับปีนี้นะคะ โอเคนะคะ แต่อย่างที่บอกเนาะว่าอันนี้มันเป็น general reading ฉะนั้นน่ะก็ไม่อยากให้เอาไปคิดไปเครียด ถ้าวันนี้ค่ะเราเจอปัญหาเรื่องของมือที่3หรือว่าเป็นเรื่องแบบเราไม่มีปัญหาเรื่องนั้นน่ะ ฟังดูสนุกสนุกก็ได้นะ หรือในมุมนึงค่ะ ระวังไว้โดยการที่แบบดูแลตัวเองให้ดีค่ะ ถ้าเรารักกันมากพอ ตาลเชื่อว่าใครจะเข้ามาก็เขาก็ไม่กล้าหรอก ทำให้เขารู้อะค่ะว่าเรามีคุณค่าแล้วเราก็แบบมีตัวเลือกได้นึกออกไหมแล้วก็ในอีกมุมนึงเนี่ยคือเราก็เลือกได้เหมือนกันอะไรเงี้ย มันทำให้คนที่แบบเขาก็จะแบบเกรงใจมากกว่านะคะ ถัดไปเรื่องของสุขภาพนะคะ ปีหน้าต้องระวังอะไรไหม Tower ขึ้นมาอีกแล้ว ระวังอุบัติเหตุนะคะ เป็นพิเศษเลย Ace of Wands โอ้ Ten of Swords โอ้ย Three of Swords Seven of Cups อีกใบหนึ่งนะคะ Seven of Pentacles โอเค ถ้าถามตาเนี่ยหนึ่งระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ อาการ บางคนอาจจะถึงขั้นผ่าตัดนะคะ อาการปวดตั้งแต่ศีรษะนะคะถึงหลังนะคะ เรื่องของการตกจากที่สูงนะคะ ภาวะน้อยใจเก่ง เสียใจเก่ง หนักๆคือโรคหัวใจนะคะ ฉะนั้นระวังไว้เป็นพิเศษนะคะ ปีหน้าเนี่ยอาจจะระวังเรื่องของการ active action มากเกินเหตุนะคะ หาเวลาเนี่ยไปดูแลตัวเองบ้าง มันเหมือนเราขาดการโฟกัสเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็ Seven of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนทุกอย่างมันเป็นอะไรที่สะสมอะค่ะ พอถึงเวลาแล้วมันมีโอกาสที่จะแบบพังได้ ฉะนั้นอะนอนน้อยแต่นอนนะมันก็อาจจะเป็นลักษณะนั้นนะ คือหมายถึงว่าถ้าเราแบบมันเป็นความเหนื่อยสะสมอะมันก็มีสิทธิ์ไปถึงการเรื่องของการมีอุบัติเหตุอะไรต่างๆได้ เพราะว่าอยากให้ระวังเป็นพิเศษสำหรับปีหน้าแล้วกันนะคะว่ามีเกณฑ์ที่ผ่าตัดได้ มีเกณฑ์เรื่องของอุบัติเหตุตกจากที่สูงไฟไหม้น้ำร้อนลวกต่างๆเนี่ย ฉะนั้นน่ะ ดำรงตนอยู่บนความไม่ประมาทจะดีที่สุดนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ลูกตาลให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า ศีลเสมอแล้วเจอกันเป็นกำลังใจให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ